เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิควิธีนี้ครับถ้าเราโดนตามหลังนะครับอ่ะเรียกได้ว่าโดนยิงนำขึ้นก่อนนั่นแหละนี่ผมอ่ะเราควรที่จะเล่นแบบไหนนะครับถ้าเราโดนแบบนำก่อนอะไรแบบนี้นะครับคู่แข่งมายิงเราก่อนนะครับเราควรที่จะบุกแบบไหนนะครับควรที่จะผ่อนเกมหรือไม่นะครับหรือว่าเติมเกมรุกแบบไหนเนาะนะครับมามาที่จังหวะนี้ครับแบ็คแฮม แล้วเวลิสไนเดอร์ครับโอเว่นจ่ายมาแล้วดาวิดบีย่าคู่แข่งเขาจัดให้เราก่อนเลยครับตั้งแต่นาทีที่สามครับโอ้โหเรียกว่าเร็วจีไปสนีจ๋าเลยครับมาต้องบุกแล้วนะครับแบบนี้แทงต่อมาจังหวะนี้แทงไม่ดีเลยครับอ่าอันดับแรกคือเราต้องครองเกมให้ได้ก่อนนะครับแล้วมาอีกแล้วครับจังหวะนี้จะตัดยิงเลยครับอือหือโดนดักได้ครับมาเก็บบอลให้ได้ก่อนครับอันดับอันดับแรกโอ้โหลูกนี้ได้ซัดอีกแล้วครับแล้ว อืมโรชิกี้เอาไปปั๊มมา ปั๊มมาได้ครับเดอะบอยเดอะบอยทำเกมครับเอโต้แทงต่อยาวมาที่เมสซี่เลยครับจังหวะนี้แล้วเป็นบอลสวนบ้างครับเมสซี่ตัดขวาปั่นโอ้ยไม่ผ่านเบคเคนบาวเออร์ครับลูกนี้ การทำเกมนะครับทุกคนพยายามบุกทุกที่ทุกทางนะครับถ้าเราโดนก่อนนะนะครับไม่ว่าจะเจอคู่แข่งที่แข็งกว่าหรือว่าเจอคู่แข่งที่อ่อนกว่าก็ตามนะครับอ่าซึ่งแรงที่แบบเขาติดป้ายบอกเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกนะครับอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเล่นเก่งหรือไม่เก่งแค่นั้นเองนะครับอ่าอยู่ที่จังหวะของเกมด้วยนะครับบางที ดี สาม ชนะ ดี หนึ่ง ก็ถมไปนะครับผมไม่จำเป็นว่าอ่า ดี หนึ่ง ชนะตลอดนะครับผมอ่าแล้วจังหวะนี้ได้ยิงเลยครับเมสซี่แต่ว่าก็ยังติดเซฟอยู่ครับ ยิ่งเราโดนนำก่อนเนี่ยประตูคู่แข่งก็จะเหนียวมากขึ้นอีกเนาะ <laughs> นะครับในความรู้สึกครับมาที่เมสซี่จังหวะนี้จี้เข้าในมาแล้วกดปั่นยังติดเซฟแล้วครับจังหวะนี้มาซาลิบา ตัดได้ออกกลางครับกลางดึงจังหวะนิดนึงครับแล้วแทงให้กับแบ็คครับขึ้นมาเติมอุ้ยแบ็คจังหวะนี้ เติมไม่ดีเท่าไหร่ครับสำหรับอาริสเจมครับมาให้มาใหม่ให้มาที่เมสซี่ตัดปั่นเลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับอันนี้อาศัยเรื่องของการยิงของกองหน้าด้วยนะครับทุกคนอ่ะพยายามหาตัวโกงอ่าหนึ่งตัวในผมในทีมของตัวเองนะครับหรือว่าตัวที่แบบอ่าเป็นตัวความหวังอะนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นของอ่าเมสซี่เนี่ยผมที่แบบเป็นตัวความหวังของทีมนะสำหรับคิวแนลนะครับผม ก็ใช้เมสซี่ตัดปั่นเลยนะครับจากแถวสองไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้นะครับยิงไกลๆถ้าเข้าก็คือแบบตีเสมอได้แบบนี้นะครับมาเอาลูกที่สองกันครับถ้าโดนแบบตีเสมอได้แล้วเราต้องหาโมเมนตัมกลับมาครับจังหวะไหนควรเสียบก็เสียบเลยนะทุกคนถ้าเขาได้มีโอกาส stunning จังหวะนี้เนี่ยถ้าเข้าเนี่ยคือเราต้องตามเขาอีกแน่นอนนะครับพี่แนวก็เลยตัดเกมไปเลยนะครับ อ่าพยายามตัดเกมด้วยนะครับถ้าแบบคู่แข่งเขาบุกเราเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าเราก็ต้องตัดเกมเขาให้ได้นะครับอย่าให้เขาได้บุกเราตลอดนะครับแล้วจังหวะนี้ได้ยิงนะครับมาเป็นระลอกเลยครับสำหรับคู่แข่งหลังจากตีเสมอครับวีเอล่าได้ยิงลูกนี้มายังไงเรามาที่มาเกเรเล่หมุงมาเข้าทางไหมเอายังไง ยังไงโอ้มาอีกแล้วครับแล้วซาลิบาดักได้มากันที่โรชิกี้ให้มาที่เอโต้พักเข้ากลางครับอุ้ยจังหวะนี้หลุดมาแล้วเดอะบอยอ่ะเดอะบอยยังได้อยู่ครับเก็บได้มาที่โมดิต มากันที่เมสซี่ลูกนี้อุ้ยยังไม่ตัดปั่นเลยครับแล้วมาที่โรชิกี้โรชิกี้หักลูกนี้ยิงยังไม่ได้ครับมาที่เดอะบอยเดอะบอยหมุนออกมาจังหวะนี้วีเอล่าเก็บได้เลยครับ เดี๋ยวลิดเจมจ่ายเข้าในมา วีเอล่าออกบอลพลาดไหมจังหวะนี้โรชิกี้ให้เมสซี่เมสซี่ตัดลูกนี้ ตัดขวาเลยครับแล้วเล่นสั้นครับจังหวะนี้ควรที่จะมีจังหวะเล่นสั้นด้วยนะครับผมอ่าเป็นจังหวะเต็มมุมเนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันนะนะครับถ้าเป็นใจเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ประตูเหมือนกันจังหวะนี้ได้ตัดปั่นฝั่งขวาเลยครับแต่ว่าก็ยังไม่เข้าครับเมสซี่ มากันที่เดอะบอย การบุกเนี่ยเพื่อนๆต้องบุกให้เป็นนะครับผมไม่ว่าจะออกทางริมเส้นหรือว่าจี้เข้าในนะครับอ่าการบุกมันมีหลายรูปแบบเนาะนะครับเอาไอเดียของตัวเองเป็นการเล่นละกันนะทุกคนอ่าจังหวะนี้เนี่ยเก็บบอลได้จากแถวสองนะครับ แม้ไม่ได้เป็นกองหน้าก็ตัดปั่นได้นะครับพยายามใช้กองกลางให้แบบยิงได้ทุกตัวนะนะครับไม่จำเป็นว่าต้องให้กองหน้ายิงตลอดเวลานะครับผมถ้ากลางอยู่ในพื้นที่ที่ดีกว่านะครับมีจังหวะที่ได้ยิงได้นะครับผมอ่ะระยะหวังผลได้ตัดปั่นได้เนี่ยใส่ไปเลยนะครับผมอ่ะยิงไปเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องยัดให้หน้ายิงอย่างเดียวเพราะว่าอ่าบางทีเนี่ยกองหน้าเราโดนปิดอยู่นะครับผมอ่าเรียกได้ว่าโดนดักอยู่นั่นแหละนะครับโอกาสที่จะยิงหรือว่าได้สับเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยนะครับผมอ่าแนะนำว่าถ้ากองกลางมีจังหวะโอกาสได้ยิงก็ยิงเลยเนี่ยอย่างจังหวะนี้จับบอลได้คือจะสตันนิ่งแล้วนะครับแต่ว่ามัน จับบอลหลุดเท้าไปนิดนึงครับสำหรับเดอะบอยจังหวะเมื่อสักครู่ ฝังได้ฝังนะทุกคน แล้วจังหวะนี้เขาได้ซัดเลยครับไปเปิดช่องให้เขาได้ส่องนะครับแล้วนี่ครับตัดมาโรจิกี้เคลียร์เลยครับมันจะหมดเวลาแล้ว รีบเคลียร์เลยครับถ้าเป็นจังหวะแบบนี้ไม่ต้องไปแบบส่งบอลกลับไปกลับมานะครับผมถ้าเขาตัดได้เนี่ยโอกาสที่เราจะเสียเนี่ยก็มีเหมือนกันครับแมตช์นี้ก็ค่อนข้างตึงนะครับผมเป็น ดี สาม ที่แบบ อ่าตึงจัดๆเลยสำหรับคนนี้นะนะครับเรียกว่าสู้กันมันเลยนะครับเราก็ยิงไปเยอะแต่ว่าก็ได้มาแค่สองประตูเหมือนกันครับทีมเขาก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับที่เรียกว่า top form เหมือนกันนะครับผมอ่าแต่ก็ทนการบุกของเราไม่ได้นะครับแนะนำว่าให้บุกให้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นยิงจากแถวสองนะครับหรือว่าจ่ายยัดให้กับกองหน้าหรือว่าออกทางริมเส้นก็ได้ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม